ระบบเสียง 360 องศาครับ
โอ้โห 360 Sound
360 Sound ครับอันนี้ครับ วิลลี่ครับ
ลำโพงบนหลังคานะ
น่าไม่น่าเชื่อเลยคุณวิลลี่นะ
โอ้โห
โอ้โหที่ประตูนะ
สุดๆครับ
ครับผม โอ้
ระบบเสียงใหม่ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ Dolby Atmos ครับ
มาดูหนังในระบบ 360 Sound กันหน่อยครับ
สุดๆเลยครับ
When I'm thinking of you and all that we do, I'm wrapped in my own
โอ้โห
มาจากด้านบนเลยนะ
device.
มาจากหลังคาคุณวิลลี่
When I'm thinking about the way that we are, alone with my own device.
โอ้โห
ระบบเสียง4มิติครับ
แน่นอนครับ กีฬาข่าว
In soccer, the Cosmos look to be well on their way to a league championship.
โอ้โห ครับ
The Cosmos walked over the Spitfires 5-1 last night and are now 13-1-1 on the season.
ได้ทุกแบบครับอันนี้แบบข่าวครับ
ครับ
ฝนตกแล้วนะคุณวิลลี่
ครับมาจากด้านบนรอบๆเลย
ตกตรงหัวเลยนะคุณวิลลี่
ครับผม
ร่มอยู่ไหนเนี่ยครับ ขาดร่มโอเคครับ
มาฟังคอนเสิร์ตกันบ้างครับ
A treasure that's meant for
ระบบเสียง 4D 360 Sound ครับ เนื่องจากเรามีลำโพงบนหลังคาด้วยครับ
There's a rainbow
เพราะจริงๆครับ
somewhere in the sky, and a skylark whistling up on high somewhere
มาจากหลังคาครับคุณวิลลี่
ครับ
along the way that
ทุกทิศทางครับ
I
ทุกทิศทางจริงครับ
โอ้โหนี่
there must be a
มันเพราะ จริงๆครับ
สุดๆไปเลยนะครับคุณวิลลี่ครับ
ครับผม
and a home, my happy world.
เคลิ้มไปเลยนะคุณนี่
เคิร์ฟไปเลยครับคุณวิลลี่ เหลือแก้วแชมเปญนะคุณวิลลี่นะ
ครับ
เนี่ยวางได้พอดีนะ S-Class
โอ้โห
คนละแก้วนะคุณวิลลี่
เอาเลยครับเนี่ย
นะฮะครับ
ปาร์ตี้กันหน่อยครับ
ครับผม สุดๆเลย
ครับ
คอนเสิร์ตก็ดีนะคุณวิลลี่นะ
ครับผม
มาแล้วคุณวิลลี่
โอ้โห กองใบใหญ่ตบด้านหน้าครับ
โอ้โห ตกตัวคันเลยครับคุณวิลลี่
ตีรัวเลยนะนี่
ตีรัวไปหมด
ลำโพงรอบทิศทางครับ
รอบทิศทางครับ
บนหลังคาก็มีนะคุณดูนี่
ใช่ครับคุณวิลลี่
ด้านข้างอีก
โอ้โห
21 ลำโพง
21 ลำโพงคุณวิลลี่ ปฏิวัติวงการเครื่องเสียงรถยนต์นะคุณวิลลี่นะ
ครับผม 360 Sound ครับ
360 Sound ครับท่านผู้ชมครับ
สุดๆครับ
สุดๆไปเลยครับคุณวิลลี่
เพราะจริงๆครับวันนี้
ครับผม
By the time this night is over, the stars are gonna shine on two lovers in love.
เป็นไงครับคุณวิลลี่
And when the
ระบบ เสียงที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกนี้ครับ
โอ้โหในรถยนต์นะครับ
คุณโทนี่เพราะมากๆสุดๆครับ
สุดยอดเลยนะครับคุณวิลลี่ครับ
By the time this night is over, two hearts are gonna fly to the heavens above.
ติดต่อเราได้ครับทั้งสองท่านครับ
ครับ
ระบบนี้ครับ
ที่สุดของโลกครับตอนนี้ครับ
แน่นอนครับที่สุดจริงๆครับ
This night is over.
โอ้โห